มาสวัสดีค่ะ Duny นะคะ มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วนะคะ ก็นึกหัวข้อได้นะคะ ก็เลยจะมาไลฟ์นะคะ แบ่งปันนะคะ แบ่งปันนะคะ ใครที่ อยาก คือใครที่มีปัญหาเรื่องว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดมันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนใช่ไหมคะ แล้วก็ หลายบริษัทนะคะ เริ่ม เริ่มที่จะแบบว่าลดเงินเดือนแล้วนะคะ ใครโดนลดเงินเดือนบ้างคะ ไลฟ์สดไม่สวยขออภัยนะคะ คุณปฐมหวัดดีนะคะ ไลฟ์สดไม่สวยขออภัยนะคะ หน้าสดออกกำลังกายเพิ่งเสร็จค่ะนะคะ แต่ก็ขอเติมลิปหน่อยนะคะ เพื่อเพื่อความแบบว่าไม่จืดนะคะ ครูออนหวัดดีนะคะ คือขออนุญาตเติมสีลิปเพื่อความไม่ปากจืดนะคะ แต่ก็หน้าสดนะคะ หน้าสดเลย ก็ อาจะมาคุยเรื่องโปรเจกต์นะคะ โปรเจกต์ขายกาแฟนะคะ ผ่อนรถคืออะไรนะคะ <laughs> ครูออนบอกว่าชอบความเติมปาก อ่า หน้าสดเราก็เราก็จะไม่จืดนะคะ เราก็จะไม่จืด สีปากเราต้องชัดเจนนะคะ สีปากเราต้องชัดเจนค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ใครนะคะที่กำลังนะคะ โอ้หน้าไม่สวยไม่เป็นไรเนาะ ใครที่นะคะกำลังโดนลดเงินเดือนนะคะ โดนลดเงินเดือนอยู่นะคะ ก็สถานการณ์เริ่มไม่มั่นคงแล้วนะคะ ถ้าบริษัทเนี่ยมีการลดเงินเดือนนะคะ มัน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  มันส่อแววถึงอะไรสักอย่างหนึ่งหมายถึงว่าไม่แน่ใจว่าบริษัทเนี่ยจะประคองตัวเองไปได้ไหมใช่ไหมคะ เออ นะคะ แล้วใครนะคะที่ มองหานะคะ มองหา โคนุ่นสวัสดีนะคะ แล้วใครนะคะที่มองหานะคะ รายได้เพิ่มนะคะ รายได้รายได้เพิ่ม จะทำอะไรดีใช่ไหมคะ จะทำอะไรดีนะคะ โอ้นางก็เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ อ๋อ สวยไหมคะ สวยไหม หัวกระเจิงนิดนึงนะคะ จะรอให้อาบน้ำก่อนก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันคิดหัวข้อได้มันก็เลยต้องไลฟ์เลยนะคะ ก็ขออภัยขออภัยนะคะ ได้อยู่เนาะ คุยเรื่องโปรเจกต์นะคะ คือขายโปรเจกต์โปรเจกต์ก็คือขายกาแฟผ่อนรถคืออะไรใช่ไหมคะ มันก็คือเหมือนกับว่าการทำธุรกิจออนไลน์ เพราะว่าออนไลน์นะคะ ช่องทางออนไลน์มันเป็นอะไรที่เสี่ยงน้อยที่สุดใช่ไหมคะ เพราะว่ามันไม่มีมันไม่มีความเสี่ยงในเรื่องของค่าเช่าสถานที่ใช่ไหมคะ แน่นอนว่า เดือนเป็นคนหนึ่งนะคะที่เคยทำร้านทำร้านเสื้อผ้านะคะ เมื่อก่อนทำร้านเสื้อผ้ากับแฟนนะคะ ถ้าเราเปิดหน้าร้านนะคะ นั่นก็คือเราต้องมีเงินลงทุนในการหมุนเวียนธุรกิจนะคะ ประมาณเป็นหลักแสนนะคะ หลักแสนนะคะ แล้วก็อ่าอย่างเดือนเปิดเสื้อร้านขายเสื้อผ้าที่ตะวันนาเมื่อก่อนเนาะ ค่าเช่าที่นะคะ เดือนหนึ่งก็ประมาณ หมื่นห้าพัน นะคะ ค่าเช่าที่ หมื่นห้าพัน นะคะ ค่าเด็กวันละสามร้อยนะคะ ก็เดือนหนึ่ง เก้าพันแล้วนะคะ แล้วก็ค่าไหนจะค่า ซื้อเสื้อนะคะหมุนเงินในร้านนะคะนะคะนั่นคือถ้าเรานะคะไปเปิดหน้าร้านเราจะมีค่าใช้จ่ายคงที่นะคะแล้วก็เราเอาเงินเก็บของเราทั้งเป็นก้อนเนี่ยไปลงทุนใช่ไหมคะเราเอาเงินเก็บแสนกว่าของเราเนี่ยไปลงทุนเปิดหน้าร้านใช่ไหมคะนั่นคือเรามีความเสี่ยงแล้วเสี่ยงคือยังไงคะคือเนี่ยอย่างเช่นสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยค่ะถามว่าร้านค้าที่เป็นออฟไลน์เป็นไงบ้างคะมีคนเดินตลาดไหมนะคะมีคนเดินตลาดไหมนะคะ นั่นก็คือถ้าไม่มีอ่ะอย่างยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดอย่างเช่นร้านอาหารอย่างเงี้ยร้านนั่งกินอย่างเงี้ยค่ะนะคะร้านดังๆเลียบด่วนที่เดินไปบ่อยนะคะคือณตอนเนี้ยไม่เปิดแล้วถามว่าเขามีค่าใช้จ่ายคงที่คือค่าเช่าค่าเช่าที่นะคะแล้วก็ค่าเด็กนะคะเด็กเยอะมากนะคะที่ร้านอาหารนะคะค่าเช่าที่ค่าเด็กนะคะมันเป็นค่าใช้จ่ายคงที่นะคะแล้วแน่นอนว่าคนที่ทำธุรกิจนะคะเขาต้องมีบ้านมีรถใช่ไหมคะเขามีบ้านมีรถใช่ไหมนั่นคือเขาต้องมีค่าใช้จ่ายในการผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่นะคะนั่นก็คือถ้าเราทำธุรกิจที่เปิดหน้าร้านนะคะเราจะมีค่าใช้จ่ายคงที่อยู่แล้วใช่ไหมคะนะคะนั่นก็คือถ้าโควิดเนี้ยเราขายอาหารไม่ได้เราขายอาหารไม่ได้ถามว่าเราจะมีเงินที่ไหนคะไปจ่ายค่าเช่านะคะเราจะมีเงินที่ไหนไปจ่ายให้กับลูกน้องนะคะแล้วเรานะคะจะมีเงินที่ไหนนะคะ ไปจ่ายค่าบ้านนะคะมีเงินที่ไหนไปจ่ายค่ารถถูกต้องไหมคะนะคะ นั่นก็คือจะจะบอกให้ฟังว่าคือถ้าตอนเนี้ย ใครมองหาอะไรทำนะคะควรที่จะทำเป็นงานออนไลน์นะคะงานออนไลน์นะคะคุณจะขายสินค้าอะไรก็ได้นะคะเอาแนวที่ตรงกับความสามารถของคุณที่คุณถนัดนะคะคุณชอบกิจกรรมอะไรคุณขายสิ่งนั้นนะคะคุณชอบทำขนมคือตอนนี้คุณทำได้คุณทำไปเลยนะคะนะคะคุณทำได้คุณทำไปเลยนะคะคือช่องทางออนไลน์เนี่ยมันไม่เสี่ยงเพราะว่ามันไม่มีค่าเช่าที่นะคะแล้วถ้าเราเนี่ยมีฐานแฟนนะคะมีคนที่ติดตามเราพอสมควรนะคะนะคะถ้าเขาชื่นชอบในตัวเรานะคะแล้วเอาของ เราเอาของที่ดีนะคะมาโพสต์ขายนะคะมาโพสต์ขายนะคะแน่นอนว่าคือเรามีฐาน เอฟ ซี เราอยู่แล้วนะคะเรามีกลุ่มที่ซื้อของเราอยู่แล้วนะคะเราก็สามารถเอาสินค้าของเราไปโพสต์ขายในเฟซได้นะคะ เออแล้วโปรเจกต์นะคะโปรเจกต์ที่เดือนว่านี้คืออะไรนะคะคือขายกาแฟผ่อนรถใช่ไหมคะขายกาแฟผ่อนรถก็คือตลาดกาแฟนะคะมันเป็นตลาดที่กว้างมากนะคะคือ อ่าทุกคนเนี่ยทานกาแฟอยู่แล้วใช่ไหมคะในชีวิตประจำวันนะคะแค่เราเปลี่ยนนะคะเราเปลี่ยนไลฟ์ไลฟ์สไตล์ของเรานะคะจากที่เราทานกาแฟนอกบ้านนะคะกาแฟนอกบ้านแก้วหนึ่ง เราไปซื้อที่นอกบ้านแก้วหนึ่งก็ประมาณอย่างถูกก็ สามสิบห้าสิบ บาทใช่ไหมคะ ถ้าในกรุงเทพน่าจะประมาณ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ บาทอยู่แล้ว ถ้าเราเอาเงินก้อนนั้นนะคะ มาลงทุนกับตัวเองนะคะ กินเป็นกาแฟสุขภาพนะคะ กินไปด้วยนะคะ กินให้ได้ผลลัพธ์นะคะ แล้วกินให้ได้ผลลัพธ์นะคะ แล้วคุณก็เอามาโปรโมทในเฟซนะคะ ขายได้ในเฟซนะคะ มันเป็นการแบบ คือทำธุรกิจออนไลน์นะคะ คือไม่ต้องแบบ ไม่ต้องไปยิง ad ไปยิงโฆษณา ไม่ต้องมี Facebook แฟนแฟนเพจนะคะ แค่คุณทำ Facebook ของคุณนะคะ ให้คุณค่าผู้คนนะคะ แล้วก็ให้มีคนติดตามนะคะ ก็สามารถที่จะเกิดเป็นรายได้แล้วนะคะ ก็คือไม่จำเป็นต้องขายกาแฟนะคะ ขายอะไรก็ได้ที่ทุกคนถนัดนะคะ นะคะ ขายขนม ขายครีมนะคะ ขายอะไรก็ได้นะคะ แต่ถ้าทางนี้ทางนั้นถ้าดูนี่มองนะคะ คือถ้าเป็นธุรกิจกาแฟนะคะ คือมันกาแฟมันเข้าถึงทุกคนได้ง่ายนะคะ แล้วยิ่งถ้าเป็นกาแฟสุขภาพนะคะ นี่กาแฟสุขภาพ นี่ ถ้าโปรเจกต์ของเดือนนะคะ กาแฟสุขภาพมีอะไรบ้าง มีสามตัวนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นกาแฟล็อกหุ่นนะคะ ไม่ คือทั้งสามตัวนี้ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานนะคะ นี่ใครนะคะที่มองหารายได้เพิ่มนะคะ ดูนี่แนะนำให้เป็นลักษณะตัวแทนก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราเป็นตัวแทนนะคะ เราเป็นตัวแทนเราเปิดแฟรนไชส์เนี่ยหนึ่งก็คือเราไม่มีความเสี่ยงเรื่องหน้าร้านนะคะหนึ่งก็คือไม่มีความเสี่ยงเรื่องหน้าร้านนะคะสองก็คือเราไม่ต้องจ้างลูกน้องนะคะ ไม่ต้องจ้างลูกน้องนะคะ จ้างตัวเองนี่แหละค่ะ เป็นนางแบบแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ จ้างตัวเองเป็นนางแบบแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ อย่างที่เดือนบอกว่า คือเรากินนะคะ กินใช้ กินกินสินค้านะคะ ใช้สินค้านะคะ ให้เป็นผลลัพธ์นะคะ ให้เกิดความชอบ พอเราชอบผลิตภัณฑ์แล้วเราเกิดผลลัพธ์ที่ดีนะคะ เกิดผลลัพธ์ที่ดีนะคะ มันก็จะเกิดการบอกต่อนะคะ คนจะถามเราเองว่าเรากินอะไรนะคะ พอถามเราเองว่าเรากินอะไรเราก็แนะนำนะคะ แนะนำกาแฟเนี่ยเข้ากาแฟให้เขาได้เลยนะคะ ก็จะเกิดเป็นรายได้ได้นะคะ เปิดแฟรนไชส์แค่ห้าร้อยบาทนะคะ เปิดแฟรนไชส์แค่ห้าร้อยบาทนะคะ ได้สินค้านะคะ ไปทดลองถึงสามตัวนะคะ คุณจะซื้อกาแฟตัว คือถ้าจะทำธุรกิจกาแฟนะคะ นะคะ แนะนำว่ากินทั้ง ต้องกิน กินทั้งสามตัวนะคะ กินเพื่ออะไรนะคะ กินเพื่อจะได้รู้ว่ากาแฟมันเป็นยังไงนะคะ อร่อยไหมนะคะ มีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณกินกาแฟอยู่แล้วนะคะ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะคะ มีเอฟเฟกต์อย่างเดียวก็คือกินแล้วหุ่นดีนะคะ กินแล้วสวยนะคะ กินแล้วสวย กินแล้วหุ่นดีนะคะ แต่ขออภัยนิดนึงนะคะ วันนี้หน้าสดก็คือไลฟ์สดๆนี่แหละค่ะนะคะ ไลฟ์สดๆนี่แหละค่ะนะคะ คือจะเป็นคนอยู่ใกล้กล้องแล้ว แล้ว แล้วจะเต็มๆนิดนึงนะคะ นะคะ ต้องถอยออกมาไกลๆนะคะ จะหุ่นดีนะคะ เอาเอาแบบเต็มๆอย่างนี้ละค่ะชัดเจนดีนะคะ นั่นแหละค่ะก็ โปรเจกต์ ขายกาแฟผ่อนบ้านนั่นก็คือว่า ถ้าคุณสมัครแฟรนไชส์นะคะคุณสามารถที่จะ ขายกาแฟได้นะคะคุณกินสินค้าให้เป็นผลลัพธ์นะคะแล้วในเราอะค่ะจะมีกลุ่มสอนขายออนไลน์นะคะคือมีกลุ่มปิดนะคะที่สอนเทคนิคการขายนะคะสอนเทคนิคทุกอย่างเลยนะคะจากคนที่ มีรายได้เป็นแสนมาสอนนะคะเขาเก่งเรื่องการตลาดนะคะเก่งเรื่องการการตลาดการขายนะคะคุณจะได้ความรู้แล้วก็คุณได้ธุรกิจไปเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกธุรกิจกาแฟเนี่ยมันเข้าถึงทุกบ้านได้ง่ายนะคะทุกบ้านได้ง่ายนะคะถ้าคุณไปเปิดหน้าร้านนะคะ ร้านกาแฟนะคะร้านเล็กๆนะคะเงินลงทุนเนี่ยประมาณ สามแสน นะคะ ร้านเล็กๆเนี่ย สามแสน ห้าแสน นะคะหมดอยู่แล้วนะคะร้านกาแฟนะคะ สามแสน ห้าแสน หมดอยู่แล้วนะคะค่าเช่าที่เท่าไหร่ในกรุงเทพอย่างถูกนะคะที่เพื่อนเดือนนะคะไปเปิดร้านกาแฟนะคะอ่าอย่างถูกเนี่ยเดือนหนึ่ง สองหมื่น สองหมื่น นะคะค่าเช่าที่ สองหมื่น อย่างถูกนะ แพงขึ้นมาก็ สามหมื่น นะคะ มันอ่าเป็นลักษณะของห้อง ห้องเท่า ห้องเท่าเอ่อคอนโดเดือนเนี่ยค่ะ สามสามหมื่นมันแล้วแต่ทำเลด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นแบบในปั๊มน่ะ เป็นแสนอยู่แล้วค่ะนะคะค่าเช่าที่นะคะ พี่เป๊กสวัสดีนะคะคุณกมลชนกสวัสดีนะคะนั่นแหละค่ะถ้าเกิดว่าเราไปลงทุนนะคะทำร้าน คือเงินก้อนที่เราเก็บมาเนี่ยหมดไปแน่นอนนะคะพี่แจ๊คสวัสดีค่ะเงินก้อนที่เราเน่ะเก็บมาหมดไปแน่นอนแล้วก็เราเปิดหน้าร้านแล้ว เราก็ไม่การันตีไม่ได้นะคะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะขายกาแฟได้ไหมนะคะแล้วแก้วหนึ่งเนี่ยได้กำไรเท่าไหร่ใช่ไหมคะนั่นคือมีความเสี่ยงขึ้นมาแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมองหาอะไรสักอย่างหนึ่งทำนะคะแล้วก็ เป็นธุรกิจที่ไม่มีความเสี่ยงนะคะเดือนแนะนำให้เป็นแบบระบบเอ่อแฟรนไชส์นะคะนั่นคือคุณเปิดแฟรนไชส์ก่อนแล้วคุณลองใช้สินค้าก่อนนะคะสินค้าดีนะคะคุณก็แค่ใช้ชอบแชร์บอกต่อเพื่อนคนที่คุณรู้จักนะคะเพื่อนในเฟซก็ได้นะคะสินค้าดีนะคะคนกินก็รู้สึกได้สัมผัสได้นะคะนะคะนั่นก็คือจะไม่เกิดความเสี่ยงนะคะเพราะว่าเราเป็นเราไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องมีหน้าร้านนะคะไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องมีหน้าร้านนะคะ คุณถ้าเปิดแฟรนไชส์ห้าร้อยนะคะอย่างที่ดูนี่บอกคุณจะได้อะไรบ้างถ้าอยากทำธุรกิจมองหาอะไรเพิ่มนะนะคะดูนี่เปิดแฟรนไชส์อยู่ห้าร้อยคุณได้อะไรบ้างนะคะห้าร้อยหนึ่งก็คือคุณจะได้ราคาสินค้านักธุรกิจนะคะได้กินสินค้าในราคาธุรกิจนะคะสองนะคะ กำไรค้าปลีกนะคะคุณกินไปนะคะโพสต์ไปนะคะมีคนสนใจคุณขายคุณก็ได้กำไรค้าปลีกนะคะ สามก็คือ คุณสามารถที่จะเกิด passive passive income ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำเป็นระบบนะคะ สะสม member นะคะ สะสม member นะคะทำให้เขาแบบเติบโตนะคะ คุณก็จะมีรายได้เป็น passive income นะคะนะคะนั่นแหละค่ะดูนี่แนะนำนะคะ คือถ้าจะลงทุนอะไรนะคะ ให้ ลงทุนจากเงินน้อยๆก่อนนะคะ จากหลักร้อยก่อนนะคะ ลงทุนจากหลักหลักร้อยหลักพันนะคะ คือคุณลงไปทำถ้ามันไม่ใช่คุณก็ยังเปลี่ยนตัวเองได้ใช่ไหมคะ คุณยังแบบถอยตัวเองกลับออกมาได้นะคะ แต่ถ้าทันทีที่คุณไปเปิดหน้าร้าน ทันทีที่คุณไปเปิดหน้าร้านนะคะ อ่ายิ่งช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ ใครไปเปิดนี่หน้าร้านนี่เสี่ยงเยอะมากนะคะ เสี่ยงในการขายไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนส่วนมากจะอยู่ที่บ้านนะคะ คนส่วนมากจะอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วคุณคิดว่านะคะ คนอยู่ที่บ้านแล้วคนจะทำอะไรคะนะคะ คุณคิดว่าคนอยู่ที่บ้านแล้วคนจะอยู่คนจะทำอะไรนะคะ นั่นก็คือคนเนี่ยจะอยู่ใน Facebook เป็นส่วนมากนะคะ คนจะอยู่ใน Facebook เป็นส่วนมากนะคะ คนคืออยู่ในโลกของออนไลน์นะคะ ตลาดข้างนอกออฟไลน์นะคะเขาเรียกว่าตลาดข้างนอกนะคะ อาจจะเงียบนะคะ แต่ตลาดออนไลน์ ตลาดแตกเลยนะคะนะคะ คนที่ขายกาแฟนะคะ ขายดิบขายดีมากเลยค่ะนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า ออนไลน์คนอยู่เต็มเลยค่ะนะคะ คุณ เอ่อแต่แต่บอกนิดนึงนะคะ คือเราเปิดรับตัวแทนนะคะ เปิดแฟรนไชส์แต่เราไม่ไม่อนุญาตนะคะ ให้นำสินค้าไปขายในช่องทางที่เป็น Marketplace นะคะนะคะ ขายได้ที่ Facebook แล้วก็ผ่านกันผ่านอ่าเป็นเราอ่ะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเราเป็นหน้าร้านเท่านั้นนะคะ แต่เราไม่ได้อนุญาตให้วางที่ Marketplace นะคะ มันเป็นกฎของบริษัทนะคะนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นช่องทาง Marketplace อื่นหนึ่งก็คือมัน สินค้าแบบปลอมเยอะนะคะนะคะ มันเสียภาพลักษณ์นะคะ อืมนั่นแหละค่ะนะคะ นั่นแหละอ่ะพูดต่อนะคะ คือตอนนี้คนเนี่ยจะมามากระจุกตัวอยู่ที่ในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะ แล้ว Facebook นะคะ คนไทย พรพรพันธ์สวัสดีนะคะ หัวกระเจิงนิดนึงนะคะ วันนี้แบบหน้าสดค่ะหน้าสดออกกำลังกายพื้นเสร็จนะคะ นั่นแหละค่ะก็คนเนี่ยก็จะกระจุกตัวนะคะ อยู่ที่ โลกออนไลน์ซะส่วนใหญ่ใน Facebook ซะส่วนใหญ่นะคะ เรา สังเกตนะคะ เหมือนพิมรี่พายใช่ไหมคะ ขายดีตลาดแตกนะคะ ขายดีตลาดแตกมากในโลกออนไลน์นะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเขาขายตัวตนนะคะ ขายอะไรที่ขายดีที่สุดคือขายตัวเรานะคะ เราต้องขายตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ เหมือนพิมรี่พายเขาขายตัวเองได้นะคะ เขามีฐาน เอฟ ซี นะคะ แล้วเขาเอาสินค้าที่ดีมาขายนะคะ แล้วเขาเอาสินค้าที่ดีมาขายนะคะ เขาก็เลยขายได้แล้วรวยนะคะ เห็นไหมคะ โลกออนไลน์มันแบบ มันมันทำธุรกิจง่ายมากนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องสร้างตัวตนนะคะ สร้างตัวตนนะคะ ให้มีคนแบบ ดึงดูดคนเข้ามานะคะ ดึงดูดคนเข้ามานะคะ ก็อ่ะแล้วคนที่ คนที่จะทำธุรกิจออนไลน์นะคะ คนที่จะขายออนไลน์นะคะ ต้องรับเงื่อนไขด้วยนะคะ ต้องรับเงื่อนไขด้วยแน่นอนว่าธุรกิจทุกอย่างนะคะ เหมือนเราทำธุรกิจออฟไลน์มีหน้าร้านนะคะ ถามนะคะว่าเราต้องเปิดหน้าร้านทุกวันไหมนะคะ ถามว่าเราต้องเปิดหน้าร้านทุกวันไหม ตอบก็คือทุกทุกวันใช่ไหมคะ อาจจะหยุดเดือนหนึ่งหนึ่งครั้งนะคะ หรือว่าอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ถูกต้องไหมคะ อ่า เหมือนกันค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณจะเข้ามาในตลาดออนไลน์นะคะ ถ้าคุณจะเข้ามาในตลาดออนไลน์นะคะ คุณอยากขายของออนไลน์นะคะ <laughs> ถามกลับว่าคุณต้องเปิดหน้าร้านทุกวันไหมนะคะ คุณต้องเปิดหน้าร้านทุกวันไหม คำตอบก็คือเราต้องเปิดหน้าร้านทุกวันใช่ไหมคะ นั่นคือต้องรับเงื่อนไข ถ้าคุณอยากขายของออนไลน์นะคะ คุณต้องโพสทุกวันนะคะ โพสอาจจะไม่ต้องแบบโพสขายตลอด แล้วก็ต้องโพสแนวสร้างคุณค่านะคะ สร้างคุณค่า แนว ผลลัพธ์ตัวเองนะคะ ตัวเองกินอะไรโพสนะคะ ไม่ใช่แบบเข้ามาในตลาดออนไลน์อยากมีรายได้เพิ่มนะคะ บอกให้โพสก็ไม่โพสนะคะ แล้วถามว่าใครที่ไหนจะมาซื้อใช่ไหมคะ นะคะ ใครที่ไหนจะมาซื้อเราใช่ไหมคะ นั่น <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม ใครทำออนไลน์จะรู้ใช่ไหมคะ คือถ้าเราอยากขายของเราต้องโพสทุกวัน เราต้องเปิดหน้าร้านทุกวัน ถูกต้องไหมคะ นะคะ อ่า ต้องโพสทุกวันนะคะ เชื่อฟังโค้ชนะคะ เชื่อฟังโค้ชนะคะ แล้วก็เชื่อฟังคนที่สำเร็จนะคะ แนะแนวทางไหนให้ทำตามนะคะ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ อย่างดูนี่นะคะ มาทำธุรกิจกาแฟนะคะ ดูนี่ก็ทานผลิตภัณฑ์ให้เป็นผลลัพธ์นะคะ เพราะว่าแล้วเป็นคนที่อินกับตัวผลิตภัณฑ์มาก เพราะว่ากินทุกตัวนะคะ แล้วก็มันได้ผลลัพธ์จริงๆนะคะ มันได้ผลลัพธ์จริงๆก็คือ เอ่อ เหมือนกาแฟตัวเนี้ย ดูนี่กินแล้วมันอิ่มท้องนะคะ กินแล้วอิ่มท้องไม่หิวจุกจิกนะคะ กินแล้วอิ่มท้องไม่หิวจุกจิก ที่สำคัญกาแฟของเรานะคะ ชงดื่ม ชงร้อนๆอุ่นๆเนี่ยหอมมากนะคะ หอมมากนะคะ ยิ่งไปชงที่ใกล้ ยิ่งไปชงที่คนเยอะๆนะคะ มันจะดึงดูดคนนะคะ มากๆนะคะ นะคะ คนเขาจะถามนะคะ ว่าเรากินกาแฟอะไรนะคะ เราก็แนะนำไปเลยค่ะ กินกาแฟเซเว่นค่ะนะคะ กาแฟตัวนี้นะคะ ไม่มีไขมันนะคะ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีน้ำตาลนะคะ กินแล้วหุ่นดีล็อกหุ่นนะคะ แล้วก็โปรโมทไปเลยนะคะ นะคะ น่านั่นแหละค่ะ สรุปนะคะ วันนี้โปรเจกต์กาแฟขายโปรกาแฟผ่อนรถคืออะไรนะคะ นั่นคือเราทำออนไลน์นะคะ ไม่มีความเสี่ยง ไม่ต้องมีหน้าร้านนะคะ ไม่ต้องปวดหัวกับลูกน้องนะคะ ไม่ต้องจ้างอั้มพัชราภา ไม่ต้องจ้าง เน็ตไอดอลมารีวิวให้นะคะ จ้างตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ทำตัวเองให้เป็นแบบนะคะ ทำตัวเองให้เป็นผลลัพธ์นะคะ ใช้สินค้านะคะ ชอบสินค้า ใช้ให้อินนะ ให้อินกับสินค้านะคะ แล้วก็จะเกิดการ บอกต่อนะคะคนจะเข้ามาหาเราเองนะคะมันเป็นการตลาดแบบดึงดูดนะคะถ้าเราเป็นหน้าร้านเคลื่อนที่นะคะคนจะเข้ามาถามเราเองว่าเราทำอะไรเราถึงหุ่นดีนะคะทำอะไรเราถึงหุ่นดีนะคะอยากได้หุ่นแบบนี้จังเลยกินอะไรทำยังไงนะคะมันก็จะเกิดการบอกต่อนะคะแล้วก็แนะนำสินค้ามันก็เกิดเป็นรายได้ของเรานะคะนะคะเป็นรายได้ของเราได้ นะคะอ่าก็ นั่นแหละค่ะใครที่อยากเปิดแฟรนไชส์นะคะลงทุน เปิดแฟรนไชส์ห้าร้อยนะคะเปิดแฟรนไชส์ห้าร้อยคุณได้สิทธิ์ในการเรียนรู้การตลาดฟรีนะคะเรียนรู้การขายฟรีนะจ๊ะนะคะจากคนที่ประสบความสำเร็จรายได้เดือนละหลายแสนนะคะเดือนละ สามแสน ห้าแสนนะคะมาสอนคุณแล้วมีคนรายได้เดือนละล้านมาสอนคุณนะคะจากธุรกิจกาแฟนะคะนะคะไม่มีความเสี่ยงนะคะเปิดแฟรนไชส์ห้าร้อยได้แน่นอนคือความรู้ได้แน่นอนคือ สุขภาพรูปร่างที่ดีนะคะเพราะว่ามีการ train ให้ทั้งเรื่องสุขภาพนะคะ โภชนาการอาหารนะคะ train ให้ทั้งการขายนะคะอ่าใครสนใจก็นั่นแหละค่ะเปิดแฟรนไชส์นะคะ inbox มาหาดูนี่นะคะ inbox มาหาดูนี่นะคะกาแฟหลักร้อยเองค่ะนะคะกาแฟหลักร้อยเองนะคะตัวเนี้ยสิบซองสองร้อยเก้าสิบเองนะคะหลักร้อยนะคะมันเข้าถึงทุกบ้านได้อยู่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะกาแฟหลักร้อยสิบสิบซองสองร้อยเก้าสิบนะคะอันนี้สิบซองสามร้อยห้าสิบเองค่ะนะคะอันนี้เป็นกาแฟโสมนะคะกินแล้วฟิตปึงปังนะคะเลือดลมดีนะคะกินได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ และตัวนี้เป็นกาแฟบำรุงข้อต่อกาแฟคอลลาเจนนะคะ ตลาดกาแฟกว้างขวางมากนะคะตลาดกาแฟกว้างขวางมากนะคะแล้วก็สินค้าหลักร้อยนะคะสินค้าหลักร้อยคนซื้อง่ายเข้าถึงทุกบ้านได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะกาแฟอร่อยด้วยนะคะแล้วก็อร่อยด้วยนะคะแล้วก็มีคุณภาพนะคะสินค้าดีนะคะก็ง่ายในการทำการตลาดนะคะ นั่นแหละค่ะนะคะโปรเจกต์ของเรานะคะใครที่ อยากมองหาอะไรทำอยากเปิดแฟรนไชส์นะคะทัก inbox หาดูนี่ได้นะคะโอเควันนี้มาแนะนำโปรเจกต์นะคะดูนี่ก็ทำทำก็มีรายได้นะคะมีรายได้จากการ ใช้ชอบแชร์นะคะก็แบ่งปันคนรู้จักนะคะนะคะเพราะว่าเราก็เคยเราเป็นคนนึงนะคะที่ออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะแล้วก็ทานพวกอาหารเสริมอยู่แล้วใช่ไหมคะจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะแล้วก็ทานอาหารเสริมอยู่แล้วนะคะทำไมเราถึง จะออกกำลังกายไปด้วยนะคะแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ไปด้วยนะคะแล้วก็ทำธุรกิจไปด้วยแล้วมีรายได้ไปด้วยทำไมเราไม่เลือกแบบนั้นใช่ไหมคะโอเคไปแล้วนะคะวันนี้มาแนะนำนะคะ หน้าเต็มหน้าบานนิดนึงนะคะขออภัยค่ะนะคะหน้าสดของข้าพเจ้าเองนะคะ โอเคไปแล้วนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ